เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
9:07 น.ราเมศเชื่อการรอร่างไอลอว์เพื่อรวมพิจารณาแก้รัฐธรรมนูญจะเป็นผลดีสนับสนุนทุกฝ่ายร่วมกรรมการสมานฉันท์ 9:19 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 27,151 บาท56 สตางค์ขายออกบาทละ 28,250 บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ 27,650 บาทขายออกบาทละ 27,750 บาท 9:30 น.อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกิรติเผยบราซิลเปิดตลาดนำเข้าข้าวเพิ่ม 400,000 ตันไม่เสียภาษีนำเข้าแก้ปัญหาในประเทศเป็นโอกาสผู้ส่งออกไทย ล่าสุด 9:52 น.อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศธนาคารกสิกรไทยดอลลาร์สหรัฐรับซื้อที่30บาทขายออก31บาท19สตางค์ยูโรอยู่ที่ระดับ36บาท55สตางค์ต่อยูโรปอนด์อยู่ที่40บาท50สตางค์ต่อปอนด์เงินหยวนของจีนอยู่ที่4บาท74สตางค์ต่อหยวน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup